รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ETV สถานีวิทยุโทรทัศน์เพื่อการศึกษา ภูมิใจเสนอ กฎหมายคลายเครียดปี 3
นี่ป่านนี้โบกี้ยังไม่มาทำงานอีกชะ
Hello Hi Hi
กล้วย
ใช่กล้วยนี่แหละ
เอากล้วยมาจากไหนเอามาทำอะไรยังไง
เอามาฝากพี่ตูนนี่ของฝาก
อ๋อขอบคุณครับ วันนี้มาฝากกลางรายการนี้เลยเหรอ
ใช่อย่างนี้แหละ
สวยแล้วยังใจดีอีกนะเนี่ย
ใครๆก็ว่าอย่างนั้น
เบื่อก่อนที่เธอจะอวยตัวเองไปมากกว่านี้ทักทายคุณผู้ชมก่อนดีกว่านะฮะ
<laughs> เขินจังเลย ดีเลยค่ะ
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการกฎหมายคลายเครียดปี
สวัสดีค่ะ ปี 3
3 พบกับเราสองคนเช่นเคยตูนวรัตน์วานิชวัฒนาคุณครับ
และโบกี้พิมพิสารนวใสศรีค่ะ
นี่เลยรายการที่จะพาคุณผู้ชมไปเรียนรู้ข้อกฎหมายแบบง่ายๆสบายๆนะครับแล้วก็นำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วย
อืม
เพิ่งรู้ว่าปลูกกล้วยไว้กินเองที่บ้านด้วยโหนี่น่ารักมากเลย
โอ้ยจริงๆกี้ไม่ได้ปลูกข้างบ้านเขาปลูก
อ๋อแล้วข้างบ้านเขาก็เลยตัดมาให้กี้แล้วมันเยอะกี้ก็เลยมาให้พี่อย่างนี้
อืม อ้าวใครบอกว่าเขาตัดกี้นี่แหละตัดเองกับมือมันย้อยมาในบ้านโบกี้
ฮะ
เอาก็มันย้อยมาแล้วก็ตัดเลย
กล้วยข้างบ้าน
อืม
ย้อยมาบ้านเรา
ใช่
ตัดเขารู้ยังว่าตัด
ก็
มันขโมยไม่ได้นะทำแบบนี้เอาไปคืนเขาเลย
เฮ้ย พี่ตูนเอามาฝากมันได้มันกินได้จริงๆ
มันเป็นของโจรคุณขโมยมาเขายังไม่ได้อนุญาตเลย
ถ้าไม่กล่าวหาว่าเป็นโจรอย่างนี้ไม่ได้เนี่ย
ก็เมื่อกี้บอกของข้างบ้านเอามาไง
โห
ไม่ได้ไม่ได้แบบนี้เนี่ยต้องไปให้การกับพี่ทนายวิรัตและ
ในชั้นนู้นใช่ไหม
ใช่ในชั้นโซฟาตรงนู้นในช่วงนี้เลยฮะช่วงเปิดประเด็นครับขโมยกล้วย
<laughs> โอ้ยใส่ร้ายอ่ะ
ช่วงเปิดประเด็น
เข้าสู่ช่วงเปิดประเด็นค่ะคุณผู้ชมเช่นเคยนะคะถ้าหากมีข้อสงสัยในเรื่องของกฎหมายต้องมานั่งพูดคุยกับเขาคนนี้เลยค่ะทนายวิรัต หวังปิติพานิชสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ นี่
สวัสดีครับผม
ฟ้องพี่วิรัตก่อนเลย
เรื่องอะไรเอ่ย
อะไร
ไปตัดกล้วยข้างบ้านมาแล้วมาให้ผมถ้าผมรับเนี่ยถือว่ารับของโจรไหม
ครับอ่า ครับ
ไปเอากล้วยคนอื่นมาไม่ได้ขอ
เดี๋ยวก่อนพี่ตูนเมื่อกี้ก็ยังพูดไม่ทันจบยังไม่ทันอธิบายอะไรเลยอ่ะก็ลากมา
อ่าอ่า
เอางี้
หาทนายวิรัตละ
อ่า
อธิบายเนี่ยต่อหน้าทั้งคุณผู้ชมและพี่ทนายห้ามโกหกนะฮะทนายเขาจับได้นะ
ไม่โกหกสาบานเลย
อ่า
ว่
นี่ก
อ่า
ามา
ล้วยอันนี้กี้ตัดจากข้างบ้านจริงแต่ว่าข้างบ้านเป็นบ้านแม่กี้เองแล้วแม่กี้บอกว่าตัดเลยมาฝากพี่ตูนกับพี่ทน
เอา
อ่า
แล้วไม่บอกว่าเป็นบ้าน
าย
เออ
แม่
ก็ยังพูดไม่จบ
เออ
มางั้นเอาไว้ก็ได้ปะโถเอ้ย
อ่ะ โอ้ยไม่ต้องกินเลยเอามานี่
แต่ถ้าข้อที่จริงนะครับถ้าเกิดเป็นบ้านคนอื่นไม่ใช่บ้านแม่นะ
ค่ะ
ครับ
เขาเลยขึ้นมาเนี่ยเราไม่มีสิทธิ์ไปตัดของเขา
ไม่ว่าจะเป็นกล้วยมะม่วงอะไรใดๆก็ตาม
ทั้งผลไม้หรือว่าใบไม้ของเขาหรือว่ากิ่งไม้เข้ามาไม่ใช่อยู่เดียวไปตัดได้เลยไม่ใช่นะครับ
อืม แต่มันเอนมาอย่างนี้เลยนะ
อ้าว
เอาเป็นว่าถ้าเกิดมันไม่ใช่ของเราอ่ะเราไปยุ่งไม่ได้
นิดนึงแล้วถ้าเราไม่ได้ตัดมากินถ้ามันเป็น
อืม
ครับ
กิ่งไม้ที่มันมารกรุงรังเราตัดทิ้งก็ไม่ได้เช่นกันเหรอฮะ
ครับ ครับ ในเบื้องต้นตัดไม่ได้นะครับแต่วิธีการมันมีนะครับคือกฎหมายบอกว่าอะไรที่มันเลยเข้ามาหาเราเนี่ยซึ่งมัน
ค่ะ
ครับ
อืม
ไม่ใช่ของเราเนี่ยนะครับเบื้องต้นเนี่ยนะครับเราต้องแจ้งเขาก่อน
ค่ะ
แจ้งเจ้าของบ้าน
แจ้งโดยอาจจะทำเป็นลายลักษณ์อักษรหรือว่าคุยกับเขาอะว่าเอ้ยต้องตัดนะเราก็ให้
อืม
เขาเรียกห่วงเวลา นะครับก็คืออาจจะ
ภายในกี่วัน
6 วัน 7 วันอะไรเงี้ยนะครับก็กำหนดให้เขาแต่ถ้าเกิดเขาตัดก็จบไม่มีปัญหาอะไร
แล้วถ้าเขาไม่ทำตามล่ะ
ค่ะ
ถ้าเขาไม่ทำตามเนี่ยเราก็ตัดละ
อืม
แล้วเราตัดได้เหรอฮะ
ตัดได้ละ
เพราะถือว่ามีแจ้ง
อ๋อ
เราได้เตือนแล้วได้บอกเขาแล้วนะครับพอเราตัดเนี่ยถ้าต้องใช้เครื่องมือเช่นมันสูงมากต้องหรือว่า
เตือนแล้ว
ค่ะ
ต้องไปจ้างคนมาตัดเนี่ยไอ้อย่างเงี้ยค่าใช้จ่ายเราก็เรียกเขาได้เลย
อืม
อุ้ยแล้วมันจะไม่มีปัญหาบาดหมางเพื่อน
อ๋อ
ไม่มีส่วนใหญ่
บ้านติดกันเหรอฮะ
เราเตือนเขาแล้วเขาก็ตัดทั้งนั้นแหละนะครับเพราะว่าต้นส่วนใหญ่มันจะอยู่ในบ้านเขาใช่ไหมเขาก็ตัดก็จบ
ค่ะ อืม ค่ะ แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดว่าเป็นต้นไม้ใหญ่ๆแล้วมันเบียดกำแพงจนกำแพงบ้านเราพังแบบนี้เราสามารถเรียกร้องค่าใช้จ่ายในการซ่อมกำแพงใหม่ทุกอย่างอย่างนี้ได้เหมือนกันใช่ไหมคะ
นะครับ ครับ ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นการละเมิดเรานะครับเพราะว่ามันต้นืไม้เป็นของเขาอะนะครับตรงนี้ก็สามารถที่จะไปเรียกร้องเช่นมันมีนะประเภทเขาเรียกรากมันมาเลย
อ ม พวกต้นไทรต้นใหญ่ๆเนี่ย
อืม
ปูนมาเพราะฉะนั้นพวกต้นไม้ใหญ่เนี่ยบางทีไม่ควรจะเลี้ยงอะเพราะว่าปลูกแล้วมันอันตรายเหมือนกันเพราะว่าบางทีพวกหญ้าอะไรนะพวกรากมันไปทอนไซกันจนแบบโอ้โหมัน
ค่ะ
โครงสร้างบ้านพังหมดเลย
อืม
ใช่นะครับ
ค่ะแล้วถ้าเกิดว่าเป็นต้นไม้เราไม่ได้ไปเก็บมันร่วงลงมาเองสมมุติมะม่วง
ครับ
ร่วงลงมาเราเอามากินข้างบ้านไม่พอใจแจ้งตำรวจอย่างนี้ได้
เธอไปเขย่าหรือเปล่าล่วง
อ่า
ไหม
เองแต่แบบเขย่าใหญ่เลย
มันอาจจะแบบพายุลมแรงแล้วก็ร่วงมาบ้านเราเยอะอย่างนี้
อ่า พอกินเสร็จก็อร่อย
อ่า
ค่ะ
นะครับแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับไม่ควรจะไปกินของเขาก็คือมันจริงๆแล้วมันเป็นของเขาแหละนะครับตรงนี้เรามีหน้าที่ก็คือต้องเอาไปคืนเขา
<laughs> ค่ะ อื ม
โอ้เหรอ
ยกเว้นว่าเขาบอกว่าเอาไปกินเถอะ
อ๋อก็คือเขาให้คำอนุญาตแล้ว
ใช่แต่ถ้าเกิดแบบไม่ใช่ของเรามันหล่นมาก็จริงแต่ว่าเขาก็ยังคงเป็นของเขาอยู่นะครับแต่ส่วนใหญ่ก็เราก็กินเลยเองไม่ได้
อื
เราจะต้องเอาไปบอกเขาว่า
อืม
ม
นี่นะมันอะไรนะมันเป็นของพี่นะแต่มันก็น่ากินนะ
ค่ะ
นั่นน่ะสิแหมกำลังสุกพอดีเชีย
เขา ใช่เขาก็อาจจะอนุญาตนะครับคือถ้าเป็นเพื่อนบ้านกันผมว่าตรงนี้มันไม่น่าจะแคร์อะไรกันมากนะครับ
นิดหนึ่งครับพี่รัฐแล้วกรณีแบบเราเห็นไปตามชาวบ้านต่างจังหวัดอย่างเงี้ย
อืม
พวกผลหมากรากไม้ที่มันขึ้น
ครับ
ไม่ได้อยู่ในบ้านใครแล้วไปเด็ดมากินได้ไหม
ครับ ครับ
สโหนดอกแค
อืม
ผักบุ้งอะไรต่างๆอย่างเงี้ย
คือโดยหลักแล้วถ้ามันเกิดขึ้นเองทางตามธรรมชาติเนี่ย
ครับ
มันก็ไม่รู้ของใครเราก็คงจะไปหยิบได้นะครับเพียง
ค่ะ
อืม
แต่ว่าถ้ากรณีที่มันเป็นเช่นเราไปปลูกนะครับตรงนี้เราก็
อืม
จะใครจะไปทำอะไรก็ต้องขออนุญาตนั่นแหละ
มีข้อกฎหมายอะไรที่ทำได้ห้ามทำและบทลงโทษอะไรยังไงบ้างคะ
โดยปกติพืชเราก็ปลูกได้ปกตินั่นแหละนะครับ
ถ้าไม่ใช่พวกยาเสพติดนะ
แต่ถ้าเป็นพวกไม้พยูนไม้ยางอะไรพวกนี้นะครับตรงนี้เนี่ยถ้ามีคือมันก็ปลูกได้แต่ว่าตอนจะตัดเนี่ยมันต้องได้รับการอนุญาตนะครับบางทีคนพลาดไป
ค่ะ
นะครับก็คือพอฉันปลูกฉันก็ตัดแต่จริงกฎหมายบอกห้ามตัด
อ๋อแม้แต่ตัวเองเป็นคนปลูกเอง
ใช่ใช่ใช่เพราะเป็นไม้ที่เขามีการควบคุมดังนั้นพวกนี้ส่วนใหญ่ก็ต้องไปขออนุญาต
ก็ตัดไม่ได้ อ๋อ เราเห็นคนที่ปลูกแบบต้นสักอะไรกันเงี้ยแปลว่าตัดเองไม่ได้ใช่ไหมฮะ
นะครับ โดยส่วนใหญ่มันยังคือถ้าไม้สักตอนนี้มันเขาไม่ให้ตัดกันอยู่แล้วนะครับเป็นไม้ที่เขาสงวนเอาไว้
อ๋อ
นะครับ
โอ้นี่ก็เป็นความรู้นะ
ค่ะ ใช่แล้วคุณผู้ชมค่ะพูดเรื่องของการตัดต้นไม้ข้ามบ้านฉันอย่างนี้ข้ามบ้านเธออย่างนี้เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูละครสมมุติกันก่อนเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะแล้วช่วงหน้าเรากลับมาพูดคุยกับแขกรับเชิญในรายการค่ะ
นี่เจ้าแม่ต้นกล้วย งวดนี้ขอแม่นๆโดนๆหน่อยนะจ๊ะขอลูกขูดดูเลขหน่อยนะจ๊ะแม่ นี่ โอ้ยเลขกลมๆมีหางอย่างนี้ นี่เลขหกแน่ๆจดไปก่อนรอเลขหกเลขหกมาอีกตัวไหมมาอีกตัวไหมเอาว้าวว้าวว้าวเลขแปด วีมาแน่งวดนี้ถ้าลูกถูกนะ ลูกจะถวายพระวงสัก200 ลูกเลย โอ้ย ควันมาด้วยเจ้าแม่ต้นกล้วยศักดิ์สิทธิ์จริงๆโอ้โห ไม่ใช่ควันธรรมดาแล้วมั้งเนี่ย ใครมาจุดเผาอะไรตรงนี้เนี่ย เฮ้ย ใครก็ได้เรียกรถดับเพลิงที เอ้าคุณเอียวคุณมาจุดไฟอะไรแถวนี้เนี่ยควันเนี่ยขโมงโฉงเฉงทั่วสวนของผมแล้วเนี่ย
โอ้ยนิดๆหน่อยๆทำเป็นโวยวายนี่ข้าก็เผาอยู่ในที่ของข้าเนี่ย
โอ้ยควันมันทั่วเลยเนี่ย
นั่นแกทำอะไรอ่ะคงขูดหาหวยตามเคยโอ้ยแบบนั้นมันไม่รวยจริงๆจังๆหรอก
เอ้า
ถ้าอยากรวยอ่ะทำแบบข้าดีกว่าไปหาไม้มีราคามาปลูกเช่นไม้สวนยางสักทองแล้วก็ไม้พยุงแบบนี้ไม้มีราคาปลูกยังไงก็รวยอยู่แล้ว
แล้วไอ้ ไม้สวนยางไม้อะไรสักทองเองอ่ะมันไม่ผิดกฎหมายเหรอวะ
โอ้ยอย่าไปกลัวอย่าไปกลัวแบบนี้ไม่ผิดถ้าเราไปขออนุญาตขึ้นทะเบียนที่ดินเป็นสวนป่าก่อนเพื่อรับรองคุ้มครองสิทธิ์ในการปลูกไม้หวงห้ามอ่ะแบบนี้ก็ไม่ผิดกฎหมายแล้ว
อ๋อเหรอแล้วไอ้ไม้สักไม้พยุงอะไรที่พูดมาจะกินเนี้ยมันใช้เวลากี่ปีโตอ่ะ
โอ้แป๊บเดียวแป๊บเดียวรอประมาณ10 ปีก็ตัดขายได้ละ
10 ปีสู้ไปปลูกมะนาวมะม่วงได้ผลทุกปีดีกว่ามั้ง
โอ้ยปลูกแบบนี้ดีกว่าได้เงินเป็นกอบเป็นกำเป็นก้อนแน่นอน
โอ้ย
หลวงเว้ยไอ้ต้นไม้ต้นเนี้ยที่มันอยู่ระหว่างบ้านเราข้าจะขุดไปขายแล้วนะเว้ย
ขุดไปขายเลยเหรอวะ ถ้าเองจะตัดต้นนี้เนี่ย เองต้องแบ่งตังค์ให้ข้าด้วย
แบ่งเรื่องอะไรเว้ยข้าไม่แบ่งหรอก
เอา ลำต้นเนี่ยมันอยู่บ้านข้ายังไงอ่ะข้าก็ต้องมีสิทธิ์
เข้าใจผิดใหญ่แล้วต้นน่ะมันอยู่บ้านข้าส่วนกิ่งก้านเนี่ยที่มันเลยไปบ้านเองอะข้ายกให้ส่วนต้นเนี่ยยังไงข้าจะตัดไปขายอะข้าไม่แบ่งตังค์ให้เองหรอก
เฮ้ยไม่ได้ยังไงก็ไม่ได้ลำธารที่เลี้ยงต้นเนี้ยเนี่ยมันเป็นลำธารจากบ้านข้ายังไงอะข้าก็ต้องมีสิทธิ์
อันนั้นก็เข้าใจผิดอีกแล้วลำธารธรรมชาติเนี่ยข้าก็เป็นคนไปขูดมากับมือเนี่ยให้น้ำมันไหลมาทางบ้านข้าเนี่ยยังไงมันก็เป็นของข้าต้นไม้ต้นเนี้ยต้องตัดยังไงก็ต้องตัดไปขายแน่นอน
ไม่รู้ละ ข้าจะไปแจ้งความว่าแกตัดไม้หวงห้าม
โอ้ยข้ากลัวที่ไหนข้าไม่ได้ไปตัดในป่าที่ไหนข้าก็ตัดอยู่ในที่ของบ้านข้าเนี่ยมันไม่ได้ล้ำไปบ้านแกซะหน่อยขออนุญาตก็ขอเรียบร้อยแล้วข้าไม่กลัวหรอกแบบเนี้ยข้าตัดได้อยู่แล้วเงินก็ไม่แบ่งแกหรอก ข้าตัดกล้วยมาฝาก
โอ
บ้านใกล้เรือนเคียงกั้นต่อไปเนี้ยเราเลิกทะเลาะกันดีกว่า
นี่เอามาง้อเหรอจริงๆแล้วเองก็เป็นคนมีน้ำใจอะนะข้าก็ไม่ได้อยากมีเรื่องกับเองเท่าไหร่หรอก ส่วนใน ต้นไม้ของเองอะเองอยากตัดอะไรก็ตามสบายใจเลยเพราะว่าข้าเนี่ยปลูกอยู่แล้ว
มาเดี๋ยวข้าเอาให้กินดีกว่าลูกสวยๆทั้งนั้นเลย
ว้าวหวานเจี๊ยบ
อ่ะลองดูลองดู สวยๆทั้งนั้นเลย
ว่าแต่ไอ้กล้วยที่เองเอามาเนี่ยมันคล้ายๆ พันธุ์ของบ้านข้าเลยวะ
นั่นแหละพันเดียวกันเลยนอกจากพันเดียวกันแล้วก็ต้นเดียวกันอีกข้าเห็นมันล้ำมาในบ้านข้าข้าก็เลยตัดมาฝากเนี่ย
เฮ้ยพูดอย่างนี้หมายความว่าไงนะตัดต้นกล้วยจากบ้านข้าแล้วมันเองเอ้ยเองตัดมันก็คือกล้วยของข้าดิ
ไม่ใช่ไม่ใช่ต้นน่ะอยู่บ้านเองก็จริงแต่มันล้ำมาในบ้านข้าข้าตัดให้เองอ่ะถูกต้องแล้วเพราะมันเป็นกล้วยของข้า
เฮ้ยมันจะถูกต้องได้ยังไงก็ต้นมันอยู่บ้านข้ามันก็เป็นกล้วยข้าสิ
โอ้ยมันต้นน่ะมันอยู่บ้านแกก็จริงแต่ลูกเนี่ยมันย้อยลงมาบ้านข้าเนี่ยข้าตัดมาเนี่ยมาฝากแกเนี่ยมันถูกต้องแล้วมันเป็นของของข้า
นี่กูเจอเพื่อนบ้านอะไรวะเนี่ย
เอาไว้กินเอาไว้กินเนี่ยของข้าทั้งนั้นเลยเนี่ย
เอาไปกินเถอะเอาไปกินเถอะ
เออ
ที่บ้านมีเยอะแล้ว
ไม่เป็นไรไม่ต้องเกรงใจเนี่ยข้าอุตส่าห์ตัดมาฝากเนี่ย
ใช้คำว่าอุตส่าห์ตัดมาเลยเว้ย
ป่าต่อไปเราเลิกทะเลาะกันนะ
เอางี้เลยนะ เชิญออกจากสวนผมไปเลย เดินไปไหนก็เดินไปอยากเดิน
ไม่เอาเหรอ
ไม่เอาอยากเดินไปไหนอยากเดินไปไหนก็เดินไปเลย
ไม่เอาเหรอ
เชิญ
ยังไงกัน
โอ้ยคนบ้าเลยตัดกล้วย สวนข้าแล้วก็เอามาให้ข้า โอ้โหเชื่อ
ช่วงเล่าประเด็น
เข้าสู่ช่วงเล่าประเด็นพร้อมกับแขกรับเชิญที่จะมาร่วมพูดคุยกับเราในรายการค่ะ ขอต้อนรับคุณว่านภูวริศพุ่มพวงค่ะ
สวัสดีพี่ว่านคร
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ะ
ผม
กลับมาคุยอีกแล้ว ชอบจังเลยรายการนี้
ดีมากเลยนะฮะ ยินดีต้อนรับด้วย วันนี้เป็นประเด็นเรื่องการเกษตร
ครับ
เมื่อกี้ดูละครไปแล้วว่าไง
ใช่ มันเกินมาใช่ไหม ฉันเด็ดและฉันมาคืนเธอละกัน
คือคล้ายๆเรื่องกล้วยเรา แต่อันนี้เนี่ยเอามาคืนเจ้าของถือว่าผิดไหมฮะ
ใช่ อืม
คือจริงๆว่ากล้วยอะไรหรือต่างๆหรือว่ามะม่วงเนี่ยนะครับเราไม่มีสิทธิ์ไปตัดของเขาเมื่อไปตัดของเขามีการเคลื่อนย้ายนึกออกไหมครับการตัดนี่เป็นการเคลื่อนย้ายสิ่งของละ
ค่ะ
ครับ
ตรงนี้เนี่ยเท่ากับเป็นการลักทรัพย์โดยสำเร็จแล้ว
อืม อืม
แม้ว่าจะมาคืนให้เจ้าของก็ตาม
อันนี้เป็นเรื่องหนึ่งเรื่องของการที่จะเป็นเรื่องการทุเลาการอะไรต่างๆคดีอย่างเงี้ยได้นะครับแต่ตรงนี้ต้องบอกว่าการลักทรัพย์เนี่ยความผิดมันสำเร็จแล้ว
ค่ะ
ตั้งแต่ตอนตัดเสร็จ
อืม
ใช่การที่คุณไปคืนเนี่ยถ้าเป็นคดีแล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นมีโทษจำคุก3ปีแต่ว่า
โอ
โอ้
้
ถ้าในกรณีที่เราไปคืนเนี่ยศาลอาจจะมองว่าเราได้ทุเลาตรงนี้ไปอาจจะ
โอ้โฮ ค่ะ
กลับใจ
ใช่ถ้าเรารับสารภาพก็เหลือปี6เดือนใช่
อืม
โอ้โห
ไหมครับแล้วก็อาจจะ คือมันความเขาเรียกอะไรนะความเสียหายมันได้ถูกลดน้อยถอยลงไปแล้วก็คือว่าได้คืนของกันไปแล้วเนี่ยศาลก็อาจจะมองเรื่องของการที่
อื ม
รอลงอาญาได้อะไรเงี้ยครับคือไม่ติดคุกจริง
ค่ะ
เพราะนั้น
แต่อย่าง
นะครับ
อย่าไปตัดสุ่มสี่สุ่มห้า
ผมคนภาย
เออ
นอกเนี่ย เรื่องของมะม่วงกับเรื่องของโทษลักทรัพย์อย่างเงี้ย
ครับ
คือจริงๆมูลค่ามันต่างกันแต่โทษมันเท่ากันอย่างเงี้ยนะฮะ
ใช่ที่บ้านเราก็เหมือนกันคือเราไม่ได้แยกว่าเฮ้ยถ้าขโมย <laughs> เลยนะขโมยเครื่องอะไรเงี้ยก็โทษ
อ่า
อืม
เท่านี้ถ้าขโมยคือเขากฎหมายบอกว่าถ้าเป็นการลักทรัพย์เนี่ยก็โทษตรงนี้แหละ
อะไรก็ตามที่เป็นการลัก
อ
ใช่ยกเว้
ทรัพย์
ืม
นมาเป็นเรื่องอีกอย่างเป็นพวก เขาเรียกผลิตภัณฑ์เกษตรเช่นพวกเขาไว้ใช้ในการทำเกษตรอะไรอย่างเงี้ยนะครับที่จะเป็นโทษสูงขึ้นหรือในกรณีที่เราไปทำลายเครื่องกีดขวางหรือว่าลักทรัพย์ในเวลากลางคืนโทษจะหนักขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อืม อื
เอาพอพูดถึงเรื่องของเกษตรอะไรแบบเนี้ยเกี่ยว
ม
ครับ
กับเรื่องของการปลูกพืช
ครับ
ที่คุยกันมามีข้อสงสัยถามอยู่เรื่องหนึ่ง
ได้เลยครับ
พอดีพี่ครับผมเองนะครับอยู่ในอพาร์ตเมนต์อาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์
ฮะ
ครับ
แล้วปรากฏว่าผมอยากจะปลูกเรื่องของมะม่วงขึ้นมาพอปลูกต้นมะม่วงเนี่ยผมก็ต้องไปขอเจ้าของอพาร์ตเมนต์
อ่า
ใช่ครับ
พอเราไปขอเจ้าของอพาร์ตเมนต์เสร็จปุ๊บ
อืม
ผลมะม่วงมันออกมาแล้วเนี่ย ผมสามารถเก็บได้ใช่ไหมไม่ผิดใช่ไหมไอ้ผลมะม่วงเนี่ยมันควรจะต้องเป็นของผมหรือว่าของเจ้าของอะไรยังไงดี
คืออย่างนี้การที่เราไปขอพื้นที่นะครับเราก็ได้สิทธินั่นแหละนะครับเราก็ได้สิทธิในการปลูก
อืม
การปลูกเนี่ยก็คือต้นไม้ต่างๆที่เราก็ไปปลูกก็เป็นของเราละ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นพืชผักสวนครัวเล็กใหญ่ใดๆครับ
ใช่ ดอกผลก็เป็นของเรานะครับตรงนี้พอได้เสร็จตรงนี้มีสิทธิ์เต็มที่เลยนะครับ
ทั้งที่เป็นอยู่ในพื้นที่ของเจ้าของนั้น
ก็เหมือนเราไปเช่าที่เหมือนเราไปขอยืมที่คนอื่นนะครับแล้วปลูกข้าวหรือว่าปลูกผลไม้มันก็เป็นของเราอยู่แล้ว
อ๋อ
อ๋อคือการเช่ากับการได้ฟรีเนี่ยผลลัพธ์ออกมาไม่ต่าง
นะครับ ใช่ใช่เขา
อืม
อืม
มอบการครอบครองให้เราแล้วเราก็สามารถที่จะไปทำอะไรประโยชน์ได้เพราะฉะนั้นต้นไม้ทั้งหมดแล้วก็ดอกผลของมันเนี่ยเราเป็นเจ้าของ
แล้วถ้าสมมุติว่าวันหนึ่งเขาอยากจะรื้อถอนต้นไม้ที่พี่ว่าน
เอาละ เออ
ครับ
ปลูกล่ะเจ้าของอพาร์ตเมนต์มีสิทธิ์ไหม
ครับ ก็มีสิทธิ์ก็เราจริงๆแล้วการขออนุญาตเนี่ยเขาอาจจะมีเทอมก็ได้นะครับว่าเราจะอยู่ได้สักเท่าไหร่ยังไงนะครับ
อ๋อ6 เดือน3เดือน
ใช่แต่ตรงนี้ก็ต้องบอกว่าส่วนใหญ่มันก็ไม่มีกำหนดหรอกนะครับถ้าจะขอถอนแล้วก็พูดคุยกันมากกว่า
พูดคุยกันได้และคนที่อาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์เพราะมีหลายห้อง
นะครับ ครับ ครับ
อืม
เขามีสิทธิ์มาเอาผลไม้ของผมไหม
อืม
แน่นอนคือมันเป็นของเราเรามีสิทธิ์จะอนุญาตหรือไม่อนุญาตก็ได้นะครับแต่โดยหลักแล้วเราอยู่ด้วยกันเนี่ยบางทีก็อาจจะอารมณ์
อืม
แบ่งปันกัน
อรวยใช่แต่จริงๆแล้วมันเป็นของเราเราจะอนุญาตหรือไม่ก็ได้
ค่ะ
นี่อย่างนี้ดีเลย
นะครับ
อืม
เดี๋ยวไปขอเจ้าของที่ปลูกต้นไม้ปลูกต้นมะม่วงได้ผลมะม่วงออกมาเอามาขายหน้าอพาร์ตเมนต์เลย
พี่จะปลูกมะม่วงจริ่งๆต้นเบ้อเร่อเลยเด้อต้นมะม่วงนึกว่าจะแค่แบบกะเพราพริกอะไรอย่างนี้
นี
เฮ้ยพอดีที่อพาร์ตเมนต์เนี่ยพื้นที่เขาเยอะมากอะไร
โอ
ค่ะ
เงี้ย้แล้วเรา
ไม่อยากปล่อยทิ้งไว้
อืมเรา
เดี๋ยวเสียประโยชน์
อืม
ทำให้เป็นมูลค่าเอาไปขายต่างหาก
ครับ ก็ทำได้แต่ส่วนใหญ่
เออ
อืม
คืออยู่ในอพาร์ตเมนต์เดียวกันดีเขาก็อยากจะมาเด็ดมั่งอะไรบ้างเงี้ยเราต้องอาจต้องแต่ต้องทำความสงวนไว้หน่อยว่าอันนี้เป็นต้นของคุณว่านนะ
อ๋อ
เอออย่างเงี้ยต้อง
อืม
ได้รับอนุญาตจากคุณว่านเท่านั้น
แสดงความเป็นเจ้าของหน่อย
โอ้โหฟังแล้วดูดี
เออ
ค่ะ
มากเลย
ติดเบอร์โทรศัพท์ไว้
เออ
สนใจติดต่อขายกิโลละ 30 บาท
นะครับ อ่า เอออย่าง
ก็
เออ
นั้นก็ได้
ว่ากันไป
ค่ะพี่วิรัตคะคืออันนี้สงสัยอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าเป็นชาวบ้านเนี่ยแหละเขาปลูกอย่างปลูกผลไม้ทำสวนอะไรแล้วก็จะมีแบบพวกโจรชอบไปขโมยตัดของเขาตอนดึกๆ
ใช่
อืม
อืม
โทษกฎหมายที่โดนลงโทษนี่คือเท่ากับที่พี่วิรัตบอกเมื่อกี้เลยไหมคะ
อ๋อมันจะอีกแบบหนึ่งก็คือมีการส่วนใหญ่ขโมยก็จะมาตอนกลางคืนนะครับ
อืม
อืม
ตอนนี้ก็จะโทษจะหนักขึ้นนะครับก็จะมีอาจจะถึง5 ปี
เขานับตามเวลาหรือตามพระอาทิตย์ตกฮะ
เขาจะดูเรื่องเวลากลางคืนนะครับตั้งแต่วันคือกฎหมายก็บอกว่าตั้งแต่พระอาทิตย์ตกจนถึงอะไรนะจนพระอาทิตย์
สมาธิขึ้น
ขึ้น
อ๋อไม่ได้มีเวลาตายตัว18
อืม
ไม่
ถึง
เพราะว่าคือเขามองแต่ละประเทศไม่เหมือนกัน
อ๋
ค่ะ
นะครับเขาจะดูเรื่องความอะไรเรื่องพระอาทิตย์จะตกกับขึ้นนี่แหละนะครับคือ
อ
อืม
ถ้ามันอยู่ในช่วงที่พระอาทิตย์ตกไปแล้วเนี่ยมันก็คือเป็นการลักทรัพย์เวลากลางคืน
อืม
อ๋อ
โทษก็จะหนักขึ้นนะครับ
อื ม
แล้วเรื่องอุปกรณ์ทางการเกษตรเขามีครอบคลุมไหมฮะว่าพวกจอบเสียมรถไถหรือ
ต้องดูกัน ใช่ ตรงนี้ก็ถือว่าเกี่ยวข้องหมดนะคือว่าเราเป็นอาจจะเป็นการลักทรัพย์พวกเช่นเขาเรียกอะไรนะ เขาเรียกอะไรแบบใช้เป็นการเวลาที่เราเข้าไป ที่เขาเรียกในการลักทรัพย์นะครับ
อา
ครับ
ไปทำลายเครื่องกีดขวาง
ครับ
อ
อืม
เช่
ืม
นประตู
ค่ะ
ประตูเงี้ยเราไปทำลายอะไรเงี้ยจึงจะโทษหนักขึ้น
อ
นะครับ
อืม
ก็ดูเป็นกรณีไป
ืม
ใช่ใช่
ค่ะ
อ่ะ
พอพูดถึงเรื่องนี้เรื่องของพื้นที่
ครับ
เกี่ยวกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมบ้างเพราะเรื่องของสิ่งแวดล้อมก็เกี่ยวกับป่าไม้เหมือนกันอย่างที่ภาคเหนือเป็นกันบ่อยเลยเรื่องเ
อืมอืม ครับ
อืม
ผาปงเผาป่า
อ๋อ
แต่เราไม่เห็นตัวคนเผาเนี่ยเราจะไปเอาผิดกับใครหรือโทษมันเป็นยังไงบ้างครับ
อืม ครับ คือจริงๆแล้วต้องดำเนินคดีคนที่เผานั่นแหละนะครับแต่ว่าถ้าเกิดโหเป็นเผากันเป็น25ไร่ขึ้นกฎหมายมันเขียนไว้ชัดนะครับว่า
25 ไร่ขึ้น
ใช่ตรงนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่ามีโทษปรับสูงมากตั้งแต่200,000จน2 ล้านนะ
โอ้โ
โอ
อุ้ยมีจำ
ห
้
มีโทษจำคุกด้วยตั้งแต่4ปีถึง20ปี
คุกไหมฮะ
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ดูแต่ส่วนใหญ่ตอนนี้มันยังจับไม่ได้
อืม
แล้วถ้ามันเขาเผาแค่นี้แล้วมันลามไปเกินกว่าที่คิดไว้ล่ะ
ค่ะ
ก็ต้องบอกว่า
ถือว่าผู้เผาก็มีความผิด
ก็คือคนเผาเนี่ยผิดอยู่แล้วนะครับเพียง
ครับ
อืม
แต่ว่าตอนนี้มันต้องรับผิดชอบนะครับเพียงแต่ว่า มันยังจับไม่ได้บางทีคือเหมือนกับว่าและอย่างมันเป็นวัฒนธรรมของเขาเขาเผาเพื่อบางที
ปลูกพืชไร่พืชสวนเลย
แล้วก็มีการเพื่อที่จะบางทีเรื่องเห็ดเรื่องอะไรต่างๆนะครับตรงนี้แต่ถ้ามันไม่ดำเนินการเนี่ยต่อไปนี้มันก็จะกลายเป็นว่ามันก็จะเกิดเขาเรียก
ค่ะ อืม
เสื่อมโทรมไปเรื่อยๆนะ
ใช่มันจะมี pollution มีสิ่งแวดล้อมที่เป็นพิษกันนะครับคนที่จะได้รับผลกระทบก็คือคนที่อยู่ใน
ที่ไม่ใช่เป็นคนเผาอ่ะคนในเมือง
ใช่
อ๋อ
นี่แหละ
ใช่
แล้วถ้าเกิดผมอยู่ที่ตรงนั้นสมมุติผมมีบ้านพักต่างอากาศอยู่ในป่าแล้วบังเอิญผมไปเผาขยะแล้วปรากฏขยะเนี่ยจากกองเล็กๆเนี่ยมันลามกลายเป็นเผาป่าขึ้นมา
ครับ ครับ ครับ
แล้วมันทำให้เกิดความเสียหายอย่างที่25ไร่ขึ้นมาเนี่ย
ครับ
ผมสามารถอ้างได้ไหมว่าผมเผาแค่นี้เองผมไม่รู้มันไปขนาดนั้น
คือถ้าต้องบอกไว้ก่อนมันเขาดูที่เจตนาแล้วก็
ครับ
อ๋อ
ดูที่ความเขาเรียกว่าดูผลของมันด้วย
อืม
ผลท้ายที่สุด
ใช
ค่ะ
นะฮะ
่ใช่เพราะว่าจริงๆแล้วการไปเผาเอกเผาจริงๆเผาเล็กๆน้อยๆผมว่ามันทำได้แหละ
ครับ
นะครับแต่ถ้าเผาแล้วมันโหมันลามอะไรเงี้ยอันนี้เจ้าของต้องรับผิดชอบคนที่เผาอ่ะ
มันลามอะฮะ โอ้ยตายแล้ว
คือยังไงก็ตามห้ามเกิน25ไร่
เออ
ต้อง
อืม
นะครับ
จำกัดพื้นที่ในการเผา
ใช่เพราะการเผามันไม่ใช่เรื่องดีอ่ะจริงๆเผาเล็กๆน้อยๆผมว่ามันทำได้พวกเผาขยะเล็กๆ
ครับ
ค่ะ
น้อยๆผมว่าทำได้
อ๋อแล้วอย่างงี้พวกพืชที่เขาห้ามปลูกนี่มีอะไรบ้างคะ
จริงๆก็มีพวกไม้ต่างๆนะครับไม้พยูงอะไรเงี้ยตรงนี้ก็ห้ามเลยนะครับคือจริงๆปืลูกกับปลูกได้บางทีมันมีของเก่าเขาอยู่แล้วนะครับแต่ว่าจะตัดนี่ต้องขออนุญาต
อ ม
นะครับซึ่งถ้าไม่ดำเนินการเนี่ยโหนี่ก็หนักเหมือนกันนะครับ
แล้วส่วนใหญ่เนี่ยได้รับการอนุญาตไหมครับถ้าเป็นไม้ในที่ของตัวเอง
ก็ต้องได้รับการอนุญาตคือต้องขอครับต้องไปขอทางเจ้าหน้าที่ครับว่าขออนุญาตตัดอะไรอย่างเงี้ยครับบางที มันมีเป็นเรื่องบางเรื่องนะครับที่มันไม้มันล้มทับบ้าน
อืม
อ๋อ
คุณไม่มีสิทธิ์ไปตัดด้วย
อ
อ้าว
นะครับเพราะว่ามันเป็นไม้ที่ว่าห้ามตัดแต่
า ค่ะ
เอาแล้วทำยังไงอ่ะ
ว่าจริงจริงๆแล้วโดยหลักมันก็คือตัดก็ต้องอ้างมาว่าเป็นเรื่องการป้องกัน อย่างนั้นก็ได้นะครับซึ่งต้องบอกว่ามันก็ต้องใช้อีกกฎหมายนึงคือเรื่องการป้องกันตัวนั่นแหละเพราะว่าไม้มันหล่นมาเราก็ต้องตัดอ่ะ
อืม
ไม่มีเวลามาทำเรื่องแล้วอ่ะมันล้มมาแล้ว
ใช่ต้องตัดมันเรื่องการป้องกันคือผมว่าเจ้าหน้าที่ก็ต้องดูเจตนานั่นแหละนะ
อืม
งั้นในขณะเดียวกันลงมาสเกลเล็กๆบ้างเมื่อกี้
ครับ
อืม
เราบอกว่าเราเอาประโยชน์จากเพื่อนบ้านด้วยการเด็ดผลไม้ของเขาถ้าไม้ของเขาล้มมาทับบ้านเราเขามีความผิดเหมือนกันไหม
โดยปกติแล้วถ้าเกิด ไม้ของใครก็ตามนะครับมาล้มใส่บ้านเราเนี่ยนะครับ
ครับ ไม่ว่าจะต้นกิ่งก้าน
คนนั้นใช่ใช่ใช่มันก็ต้องรับผิดชอบไม่ว่าจะเป็นใบของเขา
อืม
มันเลยลงมาหรือว่ามันปลิวลงมาบ้านเราก็ต้องมากวาดอะเรื่องกวาดนี่เหนื่อยมากนะ
ครับ สกปรกบ้านเรา
อืม
ใช่
บางทีหรือว่าถ้าไม้มันหล่นลงมาเนี่ยโหอย่างนี้เราก็เป็นเรื่องการละเมิดนี่ตรงนี้
อ๋อ
ค่ะ
ก็อาจจะต้องรับผิดชอบเช่นถ้าเกิดบ้านเราพัง
อืม
เขาก็ต้องรับผิดชอบ
มันมี ข้อข้ามกำหนดของข้อกฎหมายเพราะว่าเกิดจากเรื่องของภัยพิบัติทางธรรมชาติอะไรแบบเนี้ยครับ
ครับ คือโดยหลักแล้วมันเบื้องต้นต้องรับผิดชอบก่อนนั่นแหละ
อ๋อ
นะครับแต่คุณจะไปอ้างเรื่องอื่นนี่อีกเรื่องหนึ่งนะครับเพราะว่ามันจะสมเหตุผลหรือไม่เพราะว่าบางทีเนี่ยการที่เกิดธรรมชาติจริงๆมันก็รับได้อะนะครับก็อ้างอย่างนั้นได้แต่ว่าโดยหลักถ้าคุณเวลาปลูกต้นไม้เนี่ยคุณต้องดูแลมันอย่างดี
อืม
ค่ะ
ใช่ไหมครับคุณต้องดูให้มัน
อืม
บางคนปล่อยให้มันสูงโดเดมัน
คือพี่วิระจะบอกว่าถ้าดูแลดีเนี่ยต่อให้มีภัยธรรมชาติมันก็ไม่ไปทำร้ายคนอื่น
ใช่แต่ถ้าเป็นภัยธรรมชาติแบบหนักๆจริงๆอันนี้ก็
อืม ค่ะ
มันก็
สุดวิสัย
เรื่องสุดวิสัยนี้มันคือห้ามไม่ได้
อืม
ครับ
จริงๆนะครับ
ค่ะพี่วิรัตคะนี้คิดสงสัยอย่างหนึ่งอย่างเมื่อกี้บอกเรื่องของการเผาป่าถ้ามันเกิน25ไร่ขึ้นไปมาอาจจะเป็นบ้านเรือนเผาแก่บ้านนู้นเผานิดนึงบ้านนี้เผานิดนึงแล้วสุดท้ายคือควันมันเยอะเต็มเมืองอย่าง
ครับ
อ๋อ
เชียงใหม่แบบเนี้ยค่ะเราสามารถดำเนินคดีกับใครอะไรได้บ้าง
คือโดยหลักแล้วมันก็ผิดเรื่องสิ่งแวดล้อมนั่นแหละนะครับบางทีเผาเสร็จเห็นไหมครับมันเผาอยู่ข้างๆทางแล้วมันเผามาแล้วปรากฏว่า
อืม
มันมาเรื่อยๆอ่ะ
ใช่ใช่
มันเราขับรถไปอะนะ
บังหมดเลยอ่ะ
เออครับ
ครับแล้วมันมองไม่เห็นทาง
ไม่เห็นเลยนะ
เออ
มันเกิดอย่างนี้เยอะมากตรงนี้ถ้าเกิดเราขับรถไปชนไอ้คนที่ทำเผาเนี่ยต้องรับผิดชอบ
แต่ทั้งนี้มันก็ยากืที่จะหาตัวคนเผา
อ ม
เนาะ
โอ้หาย
ได้นะ
หายากจริง
ากไม่รู้ใครเป็นใครเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูแลตัวเองให้ดี
มันจับมือใครดมก็
ๆเออ
นะครับ
นะครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะนี่เลยค่ะก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับข้อกฎหมายเรื่องของการทำเกษตรกรรมนะคะรวมถึงการปลูกต้นไม้อะไรในบ้านยังไงนะคะก็ได้ทราบไปแล้วว่ามีข้อกฎหมายอะไรบ้างส่วนช่วงหน้าค่ะเรามีกฎหมายแปลกๆจากรอบโลกมาฝากกันติดตามกันได้ในช่วงเรื่องนี้ก็มีด้วยค่ะ
ช่วงเรื่องนี้ก็มีด้วย
กลับเข้ามาอยู่ด้วยกันในช่วงสุดท้ายของรายการนะครับช่วงเรื่องนี้ก็มีด้วยเราพาไปดูกฎหมายที่ประเทศญี่ปุ่นนะฮะบ้านเราเนี่ยยาดมแก้คัดจมูกแก้ภูมิแพ้แล้วก็ดมกันไปตามอัธยาศัยนะครับแต่ที่ญี่ปุ่นเนี่ยยาดมบางยี่ห้อที่มีส่วนผสมของสารซูโดอีเฟดรินซึ่งเป็นยาแก้แพ้ที่มีฤทธิ์ทำให้ไม่ง่วงเนี่ยถือเป็นข้อต้องห้ามและผิดกฎหมายที่นั่นด้วยมาคุยเรื่องนี้กับพี่วิรัตกันครับ
ครับก็คือมันก็เกิดขึ้นอยู่แล้วนะครับอย่างในบ้านเราที่มันก็บางทีห้ามเนี่ยก็เนื่องจากว่ามันเป็นสารตั้งต้นของยาเสพติด
อืม
นะครับบางทีเดี๋ยวนี้มันทำมันเองเลยนะครับ
คือคนเอาไปใช้ผิดประเภทผิดวัตถุประสงค์เนี่ยแหละฮะ
ใช่ใช่ถ้ามันเอาไว้ใช้เพื่อการรักษาก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับเดี๋ยวนี้มันก็เริ่มเอามาใช้ในเรื่องของการทำยาเสพติด
ค่ะ
เหมือนที่แบบกลุ่มวัยรุ่นเอายาแก้ไอมาผสมอะไรบาง
สารตั้งต้น
อ
อย่างเงี้ยนะ
ใช่
ืม
อ๋อ
ใช่ครับผมอืม
ที่เป็นยากันยุงผสมกับยาแก้ไอโอ้โฮ
ก็ว่ากันไป เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจะไปเที่ยวไหนก็ต้องดูกฎหมายประเทศนั้นบางทียา
เออ
ใช่
ยี่ห้อนี้เราสูดดมในบ้านเราได้
อืม
ครับ
เอาไปอ้าวโดนตม.จับนี่เรื่องใหญ่เลยนะ
ใช่ คือต้องศึกษาก่อนเราจะไปประเทศไหนก็ต้องดูอะครับว่าเขามีห้ามอะไรบ้างอย่างบางประเทศเนี่ยเราห้ามนำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่เป็น
ครับ
เป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็น
เนื้อหมู
หมู ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับต้องศึกษาให้ดี
อ๋อ
แต่ถ้าเกิดเราไม่รู้แล้วเราบังเอิญเอาเข้าไปอ่ะมันมีข้ออ้างอะไรอย่างเงี้ยได้ไหมครับ
คือเราเวลาที่เขาต้องให้เขาเรียกให้เราเขาเรียกอะไรครับเปิดเผย
ดีแคลร์เงี้ยเหรอฮะ
เปิดเผยว่าเรามีอะไรไปแล้วบ้างนะครับถ้าเอาอย่างนั้นก็ต้องอาจจะต้องวางไว้
อืม ค่ะ
ก็ต้องไปสำแดง
นะครับ แต่ทีนี้ก็ดีนะถ้าในอย่างในบ้านเราบางทีขึ้นเครื่องบินเหมือนอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้มีระบบที่ช่วยเหลือครับเช่นว่าถ้าเกิดเราเอาของที่มัน ห้ามต้องห้ามเนี่ยก็อาจจะปกติเราต้องทิ้งใช่ไหมครับเดี๋ยวนี้มีระบบไปรษณีย์ที่สามารถ
อืม อ๋อส่งกลับ
ส่งกลับบ้าน
ส่งกลับ
บ้าน
ส่งกลับมาได้แล้วไม่ต้องสิ้นเปลืองนี่เมื่อกี้เห็นพี่ว่านคุยกันช่วงเบรกบอกว่ามีเรื่องต้นไม้จะ
นะครับ ครับ
อ๋อใช่ใช่พอพูดถึงเรื่องต้นไม้เนี่ยเคยอาศัยอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่
ถามเพิ่ม
ครับ
ถ้าหากว่าใครไปจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยที่เขาเรียกว่าถนนสารพีถนนต้นไม้เนี่ยสองข้างทางจะมีต้นยางใช่ไหมครับ
อืมครับ
อืม
แล้วบ้านผมเนี่ยอยู่หลังต้นยางแต่ว่าในกรณีเนี้นะเกิดขึ้นเป็นประจำทุกปีคือพอเวลาลมมาแรงๆเนี่ยกิ่งไม้ของต้นยางเนี่ยมักจะหักลงมา
อ๋อ อืม
อ๋อ
พอหักลงมาแล้วคราวนี้เรามองดูพอมองขึ้นไปในกิ่งมันเล็กแต่พอตกลงมาโอ้โหใหญ่กว่าท่อนขาผมอีก
<laughs> ใช่ใช่เพราะต้นมันสูง
เออใช่แล้วพอตกลงมาเนี่ยไปโดนรถบ้างไปโดนคนบ้างมีเสียชีวิตอะไรแบบเนี้ย
ครับ ครับ
ผมก็เลยสงสัยว่าแล้วแบบนี้ใครจะรับผิดชอบพอเวลาเราจะตัดแต่งกิ่งพวกต้นยางทางหน่วยงานราชการก็จะบอกว่าไม่ได้นะเป็นสิ่งที่ต้องอนุรักษ์ไว้แต่พอเกิดปัญหาเรียกร้องกับใครไม่ได้
ครับ
เออ
คือต้องยอมรับว่ามันอันตรายนะครับถ้ามันเห็นจริงๆผมว่ามันก็ต้องหน่วยงานรัฐนี่แหละเป็นคนที่ดำเนินการเพราะว่า
อืม
ครับ
ไม่แน่ใจว่าตรงนั้นมันเป็นที่ของรัฐหรือไม่นะครับถ้าเป็นที่สาธารณะแล้วตรงนี้รัฐต้องดูแลแล้วเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นเนี่ยผมว่า
อ๋อ
รัฐต้องรับผิดชอบละ
อืม
คือหนึ่งเนี่ยชาวบ้านก็ไม่มีสิทธิ์ตัดเองอยู่ดี
นะครับ แน่นอนมันไม่เป็นมันทำไม่ได้ครับเพราะมันเป็นกฎหมายอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วจะฟ้องร้องไงฮะต้องเข้าแบบเรื่องปกครองเงี้ยเหรอ
นะครับ ก็ต้องฟ้องในเรื่องคดีปกครองไปก็ว่าไปนะครับแต่นี่มาดูก่อนนะว่ามันเป็นของใครด้วย นะครับเพราะบางทีอาจจะเป็นของเอกชนก็อีกเรื่องหนึ่ง
ก็เป็นไปได้
อืม
ใช่นะครับ
โอ้โฮ
ต้องไปพิสูจน์ที่มาก่อนตั้งแต่แรก
ใช่ครับ
ใช่ค่ะอย่างเรื่องของต้นไม้นี่เราอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องใกล้ตัวนะต้นไม้บ้านเราต้นไม้บ้านเขาคุณผู้ชมแต่นี่แหละค่ะเรื่องนี้มันสามารถกลายเป็นเรื่องที่เกิดปัญหาจนถึงขั้นติดคุกติดตารางก็ได้เหมือนกันนะคะเอาเป็นว่าก่อนที่จะไปตัดต้นไม้ใครนะคะต้องถามเขาก่อนดีๆค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทนายวิรัตและพี่ว่านที่มาร่วมพูดคุยกับเราค่ะ
ขอบพระคุณมากทั้ง
ครับ
ขอบคุณค่
ครับ
สองท่านครับ
ขอบคุณครับผม
ะ
โอ้โหนี่ได้ความรู้ครอบคลุมมากเรื่องของการเกษตรเรื่องของต้นไม้นะฮะ
ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะสำหรับวันนี้นะคะคุณผู้ชมยังสามารถติดตามรายการย้อนหลังได้อีกเช่นกันค่ะที่ www.etvthai.tv หรือถ้ามีข้อเสนอแนะเพิ่มเติมก็ส่งมาได้เลยตามที่อยู่ด้านล่างนี้ค่ะ วันนี้พวกเราทั้ง4คนพร้อมด้วยทีมงานกฎหมายคลายเครียดปี 3 ต้องขอลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดี
สวัสดีครับ
ับ
ครับ